นะและบุฟเฟ่ที่มารับ คน ว้าว
จะกินก็กินไว้ให้แม่ติดต่อพ่อพามา ไม่มันก็เช่าทั้งลำเลยก็ได้มันก็มี
สวัสดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องนานาไปเนาะตอนนี้วันหน้ายืนอยู่ที่ ห้างยิ่งใหญ่เนาะเนาะที่ว่าอยู่ประเทศไทยเนาะเดี๋ยววันหน้าจะพาทุกคนขึ้นไปชมบรรยากาศอยู่สบนสุดก่อนเลยเนาะ จะได้นั่นเนาะไป ตอนนี้วันหน้าอยู่ที่ ว้าวพี่น้อง สวยงามเลย โอ้โหนี่เป็นน้ำตกเนาะเนาะน้ำตกที่ว่าเพิ่นสร้างขึ้นมาเองเนาะเนาะ อ๋อแบบน้ำตกแบบอลังการแบบแปลกๆเลยนะพี่น้อง สุดยอดลีรอนะ ว้าวพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศอยู่ที่ไอคอนสยามเนาะ ไปเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกเนาะว่ามียังไงทุกคนได้ชมได้เบิ่งเนาะ โอ้ ว้าวพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้มันนายืนอยู่ที่ชั้นเจ็ดของไอคอนสยามเนาะ อ๋อพี่น้องบรรยากาศ อลังการมากเลยเนาะเนาะ ผู้คนมากมายกายกล้องเนาะที่มา ชมบรรยากาศอยู่ข้างบนนี่เนาะเนาะ อันนี้ก็เป็น ภาพบรรยากาศกลางค่ำคืนเนาะ อืม นี่ครบใส่แล้วนี่นี่เป็นอ่า เรือ ว้าว นี่เป็นภาพบรรยากาศยามค่ำคืนของไอคอนสยามอยู่ที่ชั้นเจ็ดนะฮะ ความสวยงามอลังการมากเลย บรรยากาศ ว้าว นี่ก็คือ ความสวยงามของห้างที่ประเทศไทยนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ อยากให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศแบบนี้นะครับ ว้าว คลิปภาพบรรยากาศ คนยืน ชม สวยงามมากครับนี่ก็เป็นอีก วิว ยอดฮิตที่ชาวต่างชาติและก็ ชาวไทยมาถ่ายรูปกันนะ เป็นวิวอีกวิวหนึ่งเป็นวิวยอดฮิต ข้างล่างนั้นจะมองเห็นเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเนาะ อืม เป็นเรือแล่นผ่านเนาะตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่เจ็ดเนาะเนาะ แล้วก็จะมองเห็นอ่า ยามค่ำคืนอันสวยงามด้วยเนาะ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับยามค่ำคืนอยู่ที่ห้างไอคอนสยาม ชั้นเจ็ดนะครับคนก็มาชมบรรยากาศเยอะมากเลยนะครับผม ว้าวพี่น้อง ตอนนี้อยู่ชั้นเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับนั่นเป็นเรือ ว้าวเนาะตอนนี้ก็เป็นเรือเนาะ เรือเยอะมากเลยฮะเอาฝั่งนู้นก็เป็นเรือหมดเลย เป็นเรือบุฟเฟ่นะเรือบุฟเฟ่ที่มารับ คน ว้าว
จะกินก็กินไว้ให้แม่ติดต่อพ่อพามา ไม่มันก็เช่าทั้งลำเลยก็ได้มันก็มีหมื่นสองหมื่นนั่นแหละ
นี่ภาพบรรยากาศอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ ผมพาทุกคนมาชมบรรยากาศความสวยงามอลังการของ ประเทศไทยนะครับยามค่ำคืนนะครับความสวยงาม มาดูด้วยตานะครับจะรู้ว่าสวยงามขนาดใดขนาดไหนนะครับ เฮ้ยวันนั้นนี่ก็บอกเราก็ตกไทยนั่นเนาะ
เอาลูกคิดดูไอ้ตึกที่พ่อจะพาไปกินข้าวสูงๆเนี่ยนั่งแบบนี้เนี่ยพ่อชี้ดูเนี่ยอย่างเงี้ย
วันนี้ก็บ่น่าพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่ไอคอนสยามเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ด้านในเนาะเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยความสวยงามของกรุงเทพมหานครเนาะมาให้ทุกคนได้รับชมเนาะว่ากรุงเทพเพิ่น มีความสวยงามและขนาดใดเนาะเนาะโดยที่อ่า ให้เบิ่งจากความเป็นจริงเนาะบ่ได้ไปนั่งเว้าให้ทุกคนได้เบิ่ง นี่คือมาสัมผัสด้วยตัวเองเนาะเนาะบ่ได้ อ่าไป บ่ได้เห็นแล้วไปเว้าสินะพี่น้องมาเบิ่งโดยความมาเบิ่งโดยตัวเองเนาะ จะได้เห็นว่าความสวยงามขนาดใดเนาะเนาะโอเคเนาะถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปวันหน้าแล้วอย่าลืมกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องนานาเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้วันหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับ